จากที่เห็นมาจากที่พวกเริ่มทำกันมานะ ความเสี่ยงของมันเยอะมากเลยกับกลุ่มกลางแจ้งนะสภาพอากาศในเรื่องฝนหรืออะไรเนี่ยฝนเดี๋ยวนี้นะมันเป็นฝนแบบมันมีพิษนะบางครั้งอีกไม่กี่วันจะตัดเนี่ยฝนมาโดนฝนทีเดียวใบไหม้เลยจบเลยแล้วก็เรื่องแมลงตัวเนี้ยเยอะมากทำให้ผันแปรเรื่องความเสียหายนะไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้ผลผลิตมันบางครั้งหายไปแบบครึ่งๆเลยนะแทนที่เราจะมีกำไรกลับมาเหลือแค่ เสมอตัว เวลาเนี่ยมีค่ามากเลยพอเสียเวลาไปปุ๊บเนี่ย มันบางครั้งโอกาสมันก็หายไปนะแต่ก่อนผมทำนะผมเคยขาดทุนเนี่ยมันต้องใช้เวลาอีกเที่ยวหนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าเพราะว่าจุดตรงเนี้ยคือเราต้องเสี่ยงกับข้างนอกที่แบบ ฟ้าฝนแมลง ทุกอย่างเลยแต่อย่างของเรานี่คือเราอยู่ในโรงเรือนอยู่ที่เดียวโรงเรือนเนี่ยเราอยู่ที่เดียวเราไม่ต้องขยับเลยนะไอ้ทำพวกนี้เราก็ต้องขยับย้ายที่ไปเรื่อยๆแล้วยิ่งถ้าไปอยู่จุดที่มีศัตรูพืชแบบเยอะๆพวกแมลงวันทองเยอะๆเนี่ยอย่างกลางแจ้งเนี่ยถ้ามันลงนะครึ่งๆนะ ครึ่งๆเลย100 ลูกเนี่ยเสียถึงระดับ 40-50 ลูกเลยแต่ถ้ายังในโรงเรือนเนี่ยนะเราปิดดีๆเนี่ยนะผมเคยเจอโรงเรือนหนึ่งไม่น่าเกิน2 ลูก3 ลูกหรือแทบจะไม่มีเลยเป็นแทบจะเป็นตู้เลยเรียกว่าโอเคมากเลย ไอ้อย่างในโรงเรือนเนี่ยลงทุนตอนนี้นะในครั้งแรกนะครับก็น่าจะอยู่สักประมาณ 70,000 กว่าบาทต่อหนึ่งโรงเรือนนะไอ้จุดตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่เราสามารถที่จะอยู่ไปได้ยาวๆถ้าเฉพาะตัวโครงโรงเรือนนะอยู่ได้ถึง10 กว่าปีนะเราลง 70,000 บาทเนี่ยถ้าเราคูณด้วย10 ปีปีละ 7,000 ใช่ปะเรายังไม่ได้คูณจำนวนครั้งนะจำนวนครั้งถ้าสมมติปีเราได้3 ครั้งนะครั้งหนึ่งเราเสียแค่ 2,000 มองยาวๆนะตรงเนี้ยคุ้มกว่าเพราะไอ้จุดตรงนั้นนะเราถ่ายเสร็จเราต้องขยับที่ไปเรื่อยใช่ปะขยับไปเรื่อยขยับไปเรื่อยแล้วเราไม่รู้ว่าจะ work ไหม ครั้งแรกผมขาดทุนจริง พอโรงเรือนมันอยู่ 70,000 เนี่ยแต่ครั้งที่2ผมเริ่มมีกำไรแล้วแต่ครั้งที่3เนี่ยคือของฟรีแหละครั้งที่3เนี่ยคือของฟรีแหละ ทำในโรงเรือนเนี่ยมันต่างมากเลยทั้งเรื่องความหวานสีเน็ตราคายังอยู่ในโรงเรือนเนี่ยอย่างน้อยก็มี40คือ 40,000 ขึ้นนะแต่ไอ้ตรงกับข้างนอกมันจะอยู่แค่20 กว่าบาทเอง20 กว่าบาทนี่ถ้าไม่หวานมันโดนหักลงไปอีก คือก็อยากจะแนะนำว่าถ้าทำตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ยั่งยืนกว่าเพราะว่าการเสียเวลาเนี่ยนะมันไม่คุ้มอะเวลาเราเอากลับไม่ได้ใช่ปะคือถ้าลองมาดูกันจริงๆนะเราลงทุนแค่ครั้งเดียว <laughs> แค่ครั้งเดียวทีนี้เราก็อยู่ของเราไปเรื่อยๆ ถ้าเราบริหารเรื่องเงินดีๆนะ ตรงนี้น่าทำกว่า